เรื่อง หลวงปู่จันทร์เขมิโย ธิดาพญามารไล่ปล้ำ หลวงปู่จันทร์เขมิโย สมณศักดิ์ที่พระเทพสิทธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดนครพนม ฝ่ายธรรมยุต ถือกำเนิดณบ้านท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม บรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่อายุได้10 ขวบ เป็นการบวชหน้าไฟ ในงานฌาปนกิจศพโยมบิดา นับแต่นั้น ท่านก็อยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ตลอดมา ตราบจนวาระสุดท้ายของชีวิต ประสบการณ์เผชิญภัยมาตุคาม ของหลวงปู่จันทร์ ที่นับว่าเป็นอันตรายต่อเพศพรหมจรรย์ที่สุด เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นสามเณรหนุ่มน้อย สามเณรมีเพียงศีล10 กำกับกายวาจาใจ ให้เป็นปกติ นับเป็นพระวินัยเพียงน้อยนิด ที่จะควบคุมประพฤติปฏิบัติของผู้ดำรงเพศเช่นภิกษุ ประกอบกับเวลานั้น ท่านกำลังเจริญวัย เริ่มเป็นหนุ่มแล้ว วัยอายุขนาดนี้ เท่ากับอยู่ในวัยซึ่งธรรมชาติวิสัยของชาวโลก กำลังร้อนแรง และมีพลังผลักดัน ที่ยากยิ่งต่อการบังคับ ให้อยู่ในกรอบสมณะได้ง่ายๆ แต่หลวงปู่จันทร์ก็สามารถเอาตัวรอด มาจากกิเลสกาม อันเร่าร้อนครั้งสำคัญมาได้ เหตุการณ์ระทึกใจนี้ เกิดขึ้นขณะที่ท่านเป็นสามเณรหนุ่ม เริ่มที่พระภิกษุโชดาโชติปาโล ชวนท่านล่องเรือไปที่ปากแม่น้ำงึมฝั่งลาว เพื่อไปขอบิณฑบาตขี้ผึ้ง จากญาติโยมแถบนั้น เอากลับมาทำเทียนบูชาพระ ในฤดูการเข้าพรรษา เนื่องจากภูมิประเทศบริเวณปากแม่น้ำงึม มีหน้าผาสูงและป่าเขาดงทึบ มีผึ้งหลวงมาทำรังมากมาย ชาวบ้านมีความชำนาญในการตีผึ้ง เมื่อได้น้ำผึ้งไปแล้ว จึงเหลือรวงผึ้งเปล่าๆ ซึ่งใช้เป็นขี้ผึ้งอย่างดี พระโชดา และสามเณรจันทร์ เอาเรือขนาดใหญ่มีประทุนกลางลำ ใช้นอนได้เป็นพาหนะเดินทาง ช่วยกันแจวช่วยกันพาย จากท่าอุเทน ไปตามลำแม่น้ำโขงเรื่อยๆ ตั้งใจว่า ถึงที่ไหนเวลาค่ำก็จอดเรือพักนอนที่นั้น สมณะทั้งสองรูป ล่องเรือขึ้นไปทางเหนือไม่เร่งร้อน กระทั่งถึงปากแม่น้ำงึม แล้วทวนกระแสน้ำขึ้นไปอีก เวลานั้นใกล้ถึงเวลาเพล จึงแวะจอดเรือริมตลิ่ง สามเณรจันทร์ขึ้นฝั่ง แล้วเดินป่าเข้าไปในดงไม้ เพื่อเสาะหาเก็บผักที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติ นำมาปรุงเป็นอาหารเพล ถวายพระโชดาและตัวเองจะได้ฉันด้วย ขณะสามเณรจันทร์กำลังเดินเก็บผักอยู่นั้น สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่ง ปรากฏตัวออกมาจากละเมาะไม้ใบบาง เธอผู้นั้นกำลังเป็นสาวเนื้อเต็ม ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ใบหน้าหมดจดมีเขาสวยทีเดียว สาวคนนี้จะเป็นชาวบ้านละแวกนั้น หรือกำลังออกมาทำไร่ใกล้ๆ ก็ยากจะรู้ได้ แต่เชื่อได้อย่างหนึ่งว่า เธอคงแอบดูสามเณรหนุ่มอยู่ก่อนแล้ว และอาจเกิดความพึงใจในตัวสามเณรหนุ่ม ซึ่งมีรูปร่างสมส่วนใบหน้าคมสัน อย่างกระทันหันก็เป็นได้ จึงปรากฏกายออกมา ขณะที่สามเณรจันทร์ยืนทื่อด้วยความตะลึง เนื่องจากคิดไม่ถึง ว่าจะมาพบหญิงสาวในที่เปลี่ยว สาวเจ้ากลับแย้มยิ้มด้วยไมตรี ดุจสนิทสนมกันมานาน พร้อมกับเดินเข้ามาใกล้ พูดกับท่านว่า พี่เณรก็เป็นหนุ่ม ฉันก็เป็นสาว เรามาลองกำลังปล้ำกันเอาไหม ดูซิว่าใครจะเป็นฝ่ายแพ้ ใครจะเป็นฝ่ายชนะ สามเณรจันถอยกรูด รีบบอกปฏิเสธไปว่า ฉันเป็นเณรปล้ำกับสีกาไม่ได้หรอก มันผิดศีลของเณร แต่สาวดูเหมือนจะไม่ใส่ใจกับคำปฏิเสธนั้น เธอเดินเข้ามาจนใกล้ พูดดุจยั่วเย้า พี่เณรไม่กล้าปล้ำกันจริงๆเหรอ ไม่พูดแต่ปาก หากเอื้อมมือเข้ามา ทำท่าจะกอดรัดเอาดื้อๆ สามเณรรีบโดดหลบ เห็นท่าไม่ดีก็หันหลังวิ่งหนีทันที แทนที่เหตุการณ์จะยุติเพียงแค่นั้น หญิงสาวกลับวิ่งไล่ตามไปติดๆ และคว้าผ้าอาบ ซึ่งสามเณรจันเอาพาดบ่า ดึงยื้อไว้ ไม่ยอมให้สามเณรหนุ่มหนีไปได้ สามเณรจันต้องยอมสละผ้าอาบ ให้สาวกระชากติดมือไป ตัวเองก็วิ่งตะบึงกลับเรือ ไปถึงเรือแล้วก็เล่าให้พระโชดาฟัง ส่วนหญิงสาวแปลกหน้า ที่มาชวนเณรหนุ่มปล้ำไม่ได้ตามมาที่เรือ คงเป็นเพราะเธอเห็นพระอาวุโสอยู่อีกรูปหนึ่ง จึงหลบหน้าไปจากที่นั้นเสีย สามเณรจันรีบจัดหาอาหารตามมีตามได้ ถวายแก่พระโชดา หลังจากฉันเพลแล้วก็ออกเรือแจวต่อไป ทวนกระแสน้ำไปได้ไม่เท่าไหร่ ก็เห็นหญิงสาวเอาผ้าอาบ ผูกติดปลายไม้ปักไว้ริมฝั่ง เมื่อเรือแล่นไปถึง เธอก็เยี่ยมหน้าออกมาจากพุ่มไม้ และตะโกนบอกลงมาว่า ผ้าของใคร ก็มาเอาไปซะเนอ แล้วหญิงสาวก็ถอยหลบหายไป สามเณรจันจึงพาเรือเข้าไปใกล้ตลิ่ง ลงไปเอาผ้าอาบคืนมา ก่อนจะล่องเรือต่อไปอีก เหตุการณ์ครั้งนี้ นับว่าเป็นอันตรายต่อเพศพรหมจรรย์อย่างยิ่ง หากหลวงปู่จันทร์หรือสามเณรจันทร์ขณะนั้นมีจิตใจหวั่นไหว พลั้งเผลอไปกับมารยาหญิง เกิดไปปล้ำกับหญิงสาว ผู้มีความพึงพอใจท่านอย่างแรงกล้าเข้า การสัมผัสเสียดสี ระหว่างชายหญิง ย่อมก่อให้เกิดความกำหนัดในกามราคะ อย่างยากจะหักห้ามได้ แต่หลวงปู่จันทร์มีจิตใจ มั่นคงในศีลในธรรมของสมณะ ไม่ยอมให้อารมณ์ฝ่ายต่ำมามีอำนาจเหนือกว่า จึงทำให้ท่านหลุดรอดจากภัยมาตุคามมาได้อย่างหวุดหวิด หญิงสาวสวยผู้นั้น หากจะเปรียบไปแล้วก็ไม่ผิดกับธิดาพญามารที่มาทดสอบทดลอง ความแน่วแน่หนักแน่นในเพศพรหมจรรย์ของหลวงปู่จันทร์ก็ได้ ซึ่งผลแห่งการทดสอบนั้นปรากฏว่าธิดาพญามารเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างยับเยินไป หลวงปู่จันทร์เขมิโย มิใช่เผชิญภัยจากมาตุคาม เพียงครั้งเดียวสมัยเป็นสามเณรเท่านั้น ท่านยังถูกทดสอบความมั่นคงในพระรัตนตรัย ความสำรวมยินดีในเพศพรหมจรรย์ ใต้ร่มกาสาวพัสตร์อีกหลายครั้งหลายหน เริ่มต้นที่ธิดาพญามารริมฝั่งแม่น้ำงึมครั้งแรก ต่อมาเมื่อคราวที่หลวงปู่จันทร์ลาสิกขาจากสามเณรเมื่ออายุได้ 19 ปี สาเหตุแห่งการออกไปสู่โลกอาณาจักรอันสับสนวุ่นวายนั้น มีสาเหตุมาจากเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน มาชวนท่านออกไปค้าขายด้วยกัน เวลานั้นหลวงปู่จันทร์ยังมีความห่วงใยโยมมารดา และคนในครอบครัวอยู่ ตามวิสัยที่ยังตัดขาดจากโลกไม่ได้หมด ท่านคิดว่าหากสึกออกไปแล้ว คงจะสามารถสร้างความร่ำรวยมั่นคง ให้แก่ครอบครัวได้ โยมมารดาก็จะมีความสุข ความสบายตลอดไป ดังนั้นท่านจึงไปขอลาสิกขาบทจากพระอุปัชฌาย์ ซึ่งท่านก็อนุญาต เมื่อออกมาเป็นฆราวาส ทำการค้าขายกับเพื่อนผู้ชักชวน ตอนแรกๆ ก็ทำท่าจะเจริญรุ่งเรืองตามเป้าหมาย ต่อมากิจการค้ากลับทรุดลงเรื่อยๆ กระทั่งต้องหยุดไปในที่สุด ตลอดเวลาที่ลาสิกขา มาเป็นฆราวาสเป็นหนุ่มเต็มตัว และเป็นพ่อค้าพ่อขายนาน5 เดือน หลวงปู่จันทร์ได้สัมผัสรับรู้ความวุ่นวายร้อนรนของชีวิตปุถุชนเต็มที่ ทำให้ท่านเกิดความเบื่อหน่ายเป็นที่สุด ประกอบกับมีหญิงสาวหลายต่อหลายคน เข้ามาแสดงความปฏิพัทธ์เสน่หาต่อท่าน เพื่อหวังผูกสัมพันธ์ระหว่างกันให้แนบแน่น หลวงปู่จันทร์ก็ยิ่งเกิดความรำคาญเป็นทวีคูณ แม้ว่าจะเป็นฆราวาส เป็นหนุ่มเต็มเนื้อเต็มตัว แต่เวลามีสตรีมาหา มานั่งสนทนาทำตาหวานให้ หลวงปู่จันทร์จะต้องให้เพื่อนชายนั่งอยู่ด้วย ไม่ยอมอยู่สนทนาแค่2 ต่อ 2เด็ดขาด หากบังเอิญท่านอยู่เพียงลำพัง และมีหญิงสาวมาหา มาชวนสนทนาปราศัยสนิทสนม ท่านจะหาทางลุกหนีไปจนได้ ทำให้ฝ่ายหญิงออกจะแปลกใจ ที่หลวงปู่จันทร์ผิดแผกแตกต่างจากหนุ่มๆวัยเดียวกัน ดุจหน้ามือเป็นหลังมือ แท้ที่จริงแล้ว หลวงปู่จันทร์ยังมีนิสัยสมณะไม่เปลี่ยนแปลง มีความระมัดระวังสำรวม เมื่อมาตุคามเข้ามาใกล้ จิตของท่านดูเหมือนจะไม่นิยมยินดีเอาเสียเลย ต่อกามคุณทั้งห้า คือ ส่วนที่น่าปรารถนาน่าใคร่ ได้แก่รูป เสียง กลิ่น รส และโผฏฐัพพะ คือการสัมผัสทางกาย ที่น่าใคร่ น่าพอใจ เหตุนี้อิสตรี ซึ่งเป็นที่ปรารถนาของบุรุษเพศทั่วทั้งโลกหล้า จึงมิอาจโยกคลอนจิตใจท่านให้หวั่นไหวได้ หลวงปู่จันทร์อยู่ในโลกฆราวาสได้เพียง5 เดือน พอดีกับมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ท่านจึงตัดสินใจบวชอีกครั้ง โดยขออุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ในปีพุทธศักราช 2445 ณ วัดโพนแก้ว มีพระภิกษุเหลาปัญญาวโร เป็นพระอุปัชฌาย์ พระเคนอุตตโม เป็นพระกรรมวาจา พระหนูวิริโย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้ฉายาว่าเขมิโย อุปสมบทเป็นพระภิกษุอยู่วัดโพนแก้ว แทนที่จะอยู่อย่างสงบ กลับถูกรบกวนจากภัยมาตุคามอีก กล่าวคือ บรรดาสาวๆที่เข้ามาพัวพันกับท่าน ตอนเป็นฆราวาสไม่ยอมเลิกรา วางมือง่ายๆ ผลัดเปลี่ยนเวียนวนกันมาที่วัด กระทำกิริยาวาจาเย้ายวนกิเลสต่างๆนานา ทำให้หลวงปู่จันทร์ต้องหนีไปจำพรรษาที่วัดพระอินทร์แปลง และมุ่งมั่นศึกษาพระปริยัติธรรม พร้อมกับปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ซึ่งท่านปฏิบัติมาแล้วตั้งแต่เป็นสามเณร เคร่งครัดยิ่งกว่าเดิม เมื่อมาอยู่วัดพระอินทร์แปลง หวังจะหาความสงบระงับ ห่างไกลจากกิเลสทั้งปวง กลับมาเจอภัยมาตุคามชุดใหม่ ตามรังควานอีก นั่นคือ สาวรุ่น สาวใหญ่ สาวแก่แม่ม่าย พากันวนเวียนมาหาไม่ขาดสาย ด้วยความนิยมลุ่มหลง เธอเหล่านั้น ไม่ได้คิดถึงบาปเวรใดๆ ที่จะตามมาแม้แต่น้อย เหตุแห่งภัยมาตุคามตามรังควาน หลวงปู่จันทร์ไม่หยุดหย่อน เรียกได้ว่า ไม่มีโอกาสให้หยุดพักหายใจสบายๆเอาเสียเลยนั้น เนื่องจากขณะที่ท่านอยู่ในวัยหนุ่ม ท่านเป็นบุรุษเพศหน้าตาคมสัน รูปร่างงามสมส่วน ประกอบกับมีกิริยามัญญาตนุ่มนวลอ่อนโยน พูดจาไพเราะชวนฟัง เวลาเทศก็เทศด้วยซุ้มเสียงก้องกังวาน มีเสน่ห์จับใจ ธิดาพญามารทั้งหลายจึงพากันหลงไหล หมายมั่นปั้นมือ จะเปลื้องผ้ากาสาวพัสตร์ออกจากกายท่านลูกเดียว มาตุคามหลายราย ถึงขั้นลงมือทอผ้าไหม สวยๆด้วยตัวเอง แล้วนำมาถวายให้ท่านตัดเสื้อตัดกางเกง อ้อนวอนให้ลาสิกขาเสียเถิด หลวงปู่จันทร์ก็เหลือระอา แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรได้ ท่านต้องพยายามหลบหลีก บรรดาอิสตรีผู้หลงไหลใฝ่ฝันในตัวท่าน เอาตัวรอดไปได้ อย่างเหนื่อยอกเหนื่อยใจแทบทุกครั้ง เมื่อหลวงปู่จันทร์มาอยู่วัดพระอินทร์แปลง ท่านยังเป็นพระนวกะ พระใหม่ยังไม่มีพรรษา แต่ปรากฏว่า มีญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ให้ความนิยมศรัทธาจำนวนมาก พร้อมกันนั้น ก็มีอดิเรกลาภนำมาถวายมิได้ขาด ขณะที่ญาติโยมพากันนิยมเลื่อมใสหลวงปู่จันทร์ เกินหน้าสมภารเจ้าวัดพระอินทร์แปลง ตัวสมภารกลับเป็นพระแค่โกนหัวโกนคิ้ว ห่มผ้าเหลือง แต่จิตใจมืดบอดและต่ำทรามเสียยิ่งกว่าปุถุชนทั่วไป เพราะเกิดความโกรธ เกิดความอิจฉาริษยาหลวงปู่จันทร์อย่างรุนแรง จนหมดสิ้นคุณธรรมใดๆ ถึงกับแอบว่าจ้างบุคคลผู้มีอาคมขลังทางคุณไสยให้มากระทำร้ายหลวงปู่จันทร์จนถึงตาย คนผู้รับจ้างสมภารให้ปลิดชีวิตหลวงปู่จันทร์ ก็ได้ใช้วิชาดิรัจฉานของตน มากระทำต่อหลวงปู่จันทร์ หลายอย่างหลายวิธี ทั้งเสกหนังควายให้มาเข้าท้อง เสกวัวธนูเสกหุ่น เพื่อกระทำให้ท่านถึงแก่ชีวิต แต่ไม่เคยปรากฏอันตรายแก่หลวงปู่ แต่ประการใด ทั้งทั้งที่คนผู้นี้เคยกระทำด้วยดิรัจฉานวิชา อันเข้มขลังสำเร็จมาแล้วทุกครั้ง เมื่อกระทำร้ายหมายชีวิตหลวงปู่จันทร์ไม่สำเร็จ ผู้เรืองวิชาคุณไสยถึงกับเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่จันทร์ สารภาพความจริง ว่าเขาคือผู้คิดร้ายหมายปองชีวิตท่าน แต่ไสยาคมทั้งหลายที่ใช้ออกไป จนสิ้นไส้สิ้นพุง ไม่สามารถทำอันตรายท่านได้เลย จึงอยากจะถามว่าท่านมีคาถาอาคมดีอย่างไร หลวงปู่จันทร์ตอบว่า ท่านไม่มีวิชาอาคมขลังอะไรหรอก นอกจากคาถาพุทโธธัมโมสังโฆ และน้อมจิตระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เท่านั้น บุคคลผู้คิดร้ายต่อหลวงปู่จันทร์ ด้วยดิรัจฉานวิชา บอกความจริงข้อต่อมากับท่านว่า สมภารวัดพระอินทร์แปลงนี่แหละ เป็นผู้ว่าจ้างเขาให้มากระทำต่อท่าน จนถึงแก่ชีวิต คนผู้นั้นยังให้สัญญาอีกว่า นับจากนี้ เขาจะเลิกละ ใช้วิชาอันชั่วร้ายไปทำอันตราย ต่อผู้อื่นอย่างเด็ดขาด เพราะสำนึกในบาปและผลกรรมแล้ว หลวงปู่จันทร์รับรู้เรื่องที่สมภารเจ้าวัด คิดร้ายต่อท่านอย่างอุกฉกรรจ์ ด้วยความสลดสังเวชเป็นอย่างยิ่ง แต่ท่านก็มิได้ไปต่อว่า หรือเอาเรื่องกับสมภารให้เป็นที่เอิกกระเริกแต่อย่างไร ส่วนภัยจากมาตุคามในวิถีทางธรรม ของหลวงปู่จันทร์เขมิโย ดูเหมือนจะไม่ยอมเลิกรากับท่านง่ายๆ เพราะในปีเดียวกันนั้น ท่านก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นศิษย์ของพระอาจารย์เสากันตสีโล ดังนั้นท่านจึงไปจำพรรษากับพระอาจารย์เสา ที่วัดเลียบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ขณะที่อยู่จังหวัดอุบล มีภรรยาในอำเภอท่านหนึ่ง มีบุตรสาววัยรุ่น2 คน มักจะพาบุตรสาวซึ่งมีความงามพอๆกัน มาทำบุญที่วัดเลียบ และสนทนากับหลวงปู่จันทร์เป็นประจำ ตอนแรกๆภรรยาท่านนายอำเภอ ก็เหมือนกับอุบาสิกาที่ชอบมาทำบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรมทั่วๆไป แต่ครั้นนานๆเข้า กลับออกอาการพัวพันด้วยท่าทีไม่ปกติ ในที่สุดก็เปิดเผยเจตนาที่แท้จริงออกมา โดยอ้อนวอนขอร้องให้หลวงปู่จันทร์ ลาสิกขาบทไปเป็นฆราวาส พรรณนาว่าเห็นท่านเป็นผู้ที่ถึงพร้อมซึ่งความดี ทั้งกายวาจาใจ จึงปรารถนาอยากได้ท่านเป็นบุตรเขย โดยจะยกบุตรสาวทั้งสองคน ให้เป็นภรรยา และให้ปกครองดูแลทรัพย์สมบัติ ซึ่งมีอยู่จำนวนมากทั้งหมด ภัยจากมาตุคาม เปิดฉากเล่นงานหลวงปู่จันทร์เข้าอีกจนได้ หลวงปู่จันทร์ปฏิเสธไปอย่างนุ่มนวล บอกกล่าวคุณนายนายอำเภอ ให้รับรู้ว่าท่านตั้งปณิธานเอาไว้แน่วแน่ จะบวชไม่สึก กระนั้นคุณนายนายอำเภอ ก็ไม่ยอมเลิกราง่ายๆ หลวงปู่จันทร์ต้องต่อสู้กับกิเลสมารครั้งนี้ ด้วยความมั่นคงอาถรรพ์ในสมณธรรมนานทีเดียว กว่าจะพ้นภัยมาตุคาม จนอยู่รอดปลอดภัยในเพศพรหมจรรย์ ตราบกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิตท่าน นทีลานโพ เรียบเรียง